ค่ะในเรื่องของช่วงรู้เรื่องรัฐนะคะ โครงการ Land Bridge ค่ะ ได้ยินกันมามากมายเลยทีเดียวสำหรับโครงการ Land Bridge นะคะ ต้องถือว่าเป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางของการเดินเรือแห่งใหม่ของโลกนะคะ ที่จะช่วยลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์สำหรับพื้นที่ที่ห่างไกลตัวเมือง นอกจากนี้ก็ยังลดระยะเวลาในเรื่องของการขนส่งทางทะเล แล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของความล่าช้าด้วยนะคะ การเดินเรือก็จะเป็นการเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกาจาก 9 วันเหลือเพียง 5 วันเท่านั้นนะคะ สามารถติดตามข้อมูลนี้ได้ในรายละเอียดรู้เรื่องรัฐวันนี้ค่ะ
โครงการ Land Bridge เชื่อมโยงทะเลอันดามันและมหาสมุทรอินเดียกับอ่าวไทยและมหาสมุทรแปซิฟิก รวมถึงปรับปรุงการเชื่อมต่อในพื้นที่อันดามันทางตอนใต้ ลดระยะเวลาในการเดินทางผ่านช่องแคบมะละกา ภายใต้แนวคิด One Port Two Site ในระยะทางทางบก 90 กิโลเมตร ช่วงจังหวัดชุมพร ระนอง โครงการ Land Bridge ใช้ขนถ่ายสินค้าหลักระดับภูมิภาค และจะเป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชีย ถือเป็นเส้นทางการเดินเรือใหม่ของโลก ที่จะช่วยลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมือง ลดระยะเวลาการขนส่งทางทะเล และแก้ปัญหาของความล่าช้าในการเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกาจาก 9 วัน เหลือเพียง 5 วัน อีกทั้งจะช่วยให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางการค้าประกอบด้วยเขตการค้า เมืองท่า และเขตอุตสาหกรรมอื่นๆ รวมถึงธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นต้น การพัฒนาโครงการ Land Bridge จะแบ่งออกเป็น 4 ระยะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2568 ถึงปี 2583 ทั้งนี้เมื่อดำเนินโครงการอย่างเต็มรูปแบบจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม สร้างงาน 280,000 ตำแหน่ง GDP ของประเทศไทยจะเติบโต 5.5% ต่อปี หรือเทียบเท่ากับ 670,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน รวมถึงผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ได้เดินหน้าประชาสัมพันธ์ให้นานาประเทศได้รู้จักโครงการดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น ขณะนี้มีนักลงทุนจากหลากหลายประเทศต่างให้ความสนใจโครงการดังกล่าวเป็นอย่างมาก อาทิ ประเทศฝรั่งเศส ประเทศในฝั่งตะวันออกกลาง และสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นต้น